แจกสูตรเมนูกะเพราปลาดุกค่ะ เอาใจสาวกปลาดุกทั้งหลายนะคะวันนี้ ปลาดุกกรอบๆไม่เหนียวชิ้นใหญ่ให้เยอะ ราดบนข้าวสวยร้อนๆ กินพร้อมไข่ดาวสักฟอง เบิ้ลข้าวสองจานแน่นอนจ้า สำหรับคนที่ชอบทานปลาดุกเมนูนี้เหมาะมากนะ แถมทำง่ายๆวัตถุดิบไม่กี่อย่าง ลองทำตามกันดูจ้า ขั้นตอนแรกเตรียมวัตถุดิบให้พร้อม พริกชี้ฟ้าแดง ได้มาแล้วจับแนวขวางแบบนี้นะจากนั้นหั่นแฉลบได้เลย หั่นส่วนขั้วออก เรียบร้อยค่ะ เตรียมไปโขลกส่วนผสม ใส่กระเทียมลงในครก พริกแดงจินดา โขลกให้พอหยาบ เมื่อหยาบได้ที่ก็ใช้ได้แล้วจ้ะ นำไปพักไว้ก่อน เทปลาดุกลงในภาชนะผสม เทแป้งทอดกรอบ คลุกเคล้าให้ทั่วชิ้นเนื้อปลาดุกเลยนะ เมื่อคลุกเคล้าจนทั่วดีแล้วเตรียมไปทอดกันได้เลย ตั้งน้ำมันให้พอร้อนนะจ๊ะ จากนั้นหย่อนปลาดุกลงไปทอดเลยค่ะ ปล่อยทิ้งไว้ให้แป้งเกาะเนื้อปลาดุกสักหน่อย จากนั้นค่อยๆพลิกให้สุกทั่วทุกด้าน เมื่อปลาดุกมีสีเหลืองทองสวยแล้วก็ใช้ได้แล้วนะ ตักขึ้นไปสะเด็ดน้ำมันรอไว้ก่อน รอให้ปลาดุกสะเด็ดน้ำมันจนแห้งเลยนะ จากนั้นเตรียมมาผัดกันค่ะ เทน้ำมันรอให้ร้อน ใส่พริกกระเทียมโขลก ผัดให้เกิดกลิ่นหอม เมื่อกระเทียมเริ่มเหลืองสักหน่อยเทซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย ผัดให้ส่วนผสมเข้ากัน เมื่อเข้ากันดีแล้วเทปลาดุกลงไป ผัดให้เข้ากันค่ะ เอาให้ส่วนผสมเคลือบทั่วชิ้นปลาดุกเลยนะ เมื่อเข้ากันดีแล้วโรยใบกะเพรา พริกชี้ฟ้าแดงหั่นแฉลบ ผัดให้ใบกะเพราพอสลบค่ะ กลิ่นหอมมากเลยทุกคน อยากให้มาได้กินแบบเจ๊หมูมาก เมื่อเข้ากันดีก็เรียบร้อย เราเตรียมไปเสิร์ฟกันได้เลย พร้อมทานจ้าเมนูกะเพราปลาดุก เป็นยังไงกันบ้างคะ ไม่ยากอย่างที่คิดเลยนะ เวลาเสิร์ฟจะทานเป็นกับข้าวหรือว่าราดข้าวก็ได้หมด กดแชร์สูตรไว้ลองทำกันได้เลยนะจ๊ะ ใครสนใจสินค้าเจ๊หมูทั้งจับยวน ผัดไทยและขนมจีนหมูหิว ทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ไอ ดี แอดหมูหิวมาได้เลย เจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะจ๊ะ